ไมค์ Boya เสียงดีแค่ไหนมาดูกันครับ สวัสดีครับภาคินนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา แกะกล่องนะครับ แล้วก็รีวิวไปเลยนะครับกับเจ้าตัวไมค์ Boya นะครับไมค์ Boya พอดี เพื่อนๆทักมาครับว่าเสียง ภาคินเบานะครับ แล้วก็ ไม่ค่อยได้ยินนะครับ ก็เลย วันนี้ก็เลยจะมา ชวนเพื่อนๆแกะกล่องนะครับไอตัวนี้ภาคินเพิ่งได้มา สองสามวันนี้ครับ ราคาเดี๋ยว หลักร้อยครับ หลักร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับเขาบอกว่านะครับ ความ จับสัญญาณที่ หกสิบห้า ถึง หกสิบห้า เฮิรตซ์นะครับ ถึง หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ สามารถเพิ่มเสียงได้ เจ็ดสิบสี่ ดี บี ไอ นะครับ แล้วก็บวกลบได้อีกนะครับ ก็สายนะครับยาว ประมาณ ห้า เมตรนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยนะครับ นะครับ พอแกะออกมานะครับ ชิง มันก็จะเป็นถุงนะครับ แล้วก็จะมี อันนี้หมดแล้วนะครับ มันก็จะมีคู่มือนะครับ คู่มือภาษาอังกฤษนะครับ โอเค แล้วก็จะมี warranty card ครับ นะครับ ก็สองส่วนนี้เราเก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วทีนี้มาดูในถุง มีอะไรมาบ้างนะครับ ชิง ชิงอ๋อมีซองกันชื้นมาให้ครับ อันนี้เป็นถุงหนังอย่างดีนะครับ ก็ใส่ไม้สบายเลยครับ ก็ใส่ซองกันชื้นเก็บไว้ครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็น ไม้นะครับโบย่านะครับ สายยาว ห้า เมตรนะครับ พร้อมกับ เดี๋ยว ฟังเสียงดูนะ อันเนี้ยมันไม่มีเสียงติ๊กติ๊กอ่ะ เดี๋ยวภาคินให้ดู ไอตัวนี้นะ ไอตัวเนี้ยที่ คือไม้ไม้ยี่ห้อกับไม้ไม่มียี่ห้อครับ ตัวเนี้ยมันจะมีเสียงติ๊กติ๊ก เห็นไหม ได้ยินไหม คือเดี๋ยวแกะให้ดูก็ได้ ไอตัวเนี้ย มันไม่มี เขาเรียกอะไร มันไม่พอดีกับไอตัว รับสัญญาณกับไอตัวครอบอะครับ เนี่ยมันต่างกันเยอะครับ มันก็จะมีเสียง ไอตัวนี้กระแทกเวลาแบบเราขยับอะไรเงี้ย มันก็จะมีเสียงเข้ามานะครับ เนี่ย นะครับ ก็ประมาณนั้น เดี๋ยวเรากลับมาดูที่ไมค์เราต่อครับ ทีนี้ สายนี้ภาคินยังไม่แกะแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เรามาทดสอบกัน แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าของมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้มี ตัวไมค์แล้วนะครับ ทีนี้มันก็จะมีถุงมาให้นะครับ เราก็แกะมาดูครับ เราก็จะมีนี่ อันนี้เป็นฟองน้ำนะครับ กันลมนะครับ เราก็ใส่ไว้เลย นะครับ เพราะยังไงได้ใช้ตลอดแน่นะครับ แล้วก็มีก้านเหน็บปกเสื้อครับ อันนี้ก็ใส่ไว้ได้ตลอดเหมือนกัน นะครับ ก็ถ้าผู้ชายนะครับ ถ้าผู้ชายนะ เอ่อ เสื้อเราใช่ไหมครับ เสื้อเรากระดุมมันจะอยู่ แบบนี้ใช่ไหมครับ มันจะอยู่แบบนี้ เราเวลาเราเหน็บเราก็ต้องเหน็บ แบบนี้ ถูกไหมครับ แต่ถ้าผู้หญิงเนี่ย จะไม่เหมือนกันนะ เสื้อผู้หญิงเนี่ยกระดุมจะอยู่ด้านขวา เอ่อ อยู่ด้านซ้ายแล้วก็ดันขึ้นด้านขวา เพราะฉะนั้นเวลาใส่ก็จะต้องเป็น ใน ฝั่งนี้ใช่ไหมครับ ฝั่งนี้ แต่ว่าของผมเป็นผู้ชายเดี๋ยวผมติด แบบนี้นะครับ ติดแบบนี้ ก็ประมาณอย่างนี้ครับ นี่ก็ ใส่ก็ดันเข้ามาเลยครับกึ๊บ นะครับ ก็จะล็อกพอดีนะครับ แล้ว เอ่อ เราก็ดันฟองน้ำเข้าไปอีกครับ มันยังให้มันจะมีล็อกนะครับเนี่ย ตรงนี้นะ เปิดไฟได้ไหมเดี๋ยว เดี๋ยวนะ โอเค ขอโทษทีนะครับ เนี่ยมันก็จะมีตรงนี้ครับ แล้วก็ ดึงเข้ามาครับ นี่มันก็จะคลุม อุ้ย เอาใหม่ นะครับ ขยับขยับหมุนๆนะครับ ให้มัน คุมไอ้นี้มาเลยนะครับ โอเค นี่คือ ไมค์ เหน็บปกเสื้อนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาทดสอบกัน ทีนี้เขาให้อะไรมาอีกครับ เมื่อกี้อันนี้กระเด็นไปนะครับ อันนี้ตัวนี้คือแจ็คแปลงเอาไว้แบบ เอ่อ เสียบกับเครื่องเล่น หรือว่าแบบ เขาเรียกอะไรอะที่เราไปร้องเพลงครับ เครื่องเสียงอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้เก็บไว้ก่อนแล้วกัน นะครับ ใส่กล่อง เอานี้เอาไว้ข้างนอกเผื่อได้ใช้ นะครับ แล้วก็จะมีถ่านมาให้ครับ ฉีกเลยแล้วกันชึบ ถ่านตัวนี้นะครับ เบอร์ เบอร์ แอล แอล สี่ สี่ นะครับ L เห็นไหมเอ่ย เห็นนะ L L L R โทษครับ แอล อาร์ สี่ สี่ นะครับ แอล อาร์ สี่ สี่ ก็น่าจะหาได้ง่ายนะ นะครับ โอเค ทีนี้ วิธีการใส่นะครับ วิธีการใส่ก็คือเราหมุนหมุน ตรงนี้ครับจะมี การลื่นเนี่ยนะครับ เราจับอันนี้ไว้ข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็หมุน นะครับ หมุนออกไปเลย มันจะฝืดหน่อยเพราะว่า มันมียางข้างในด้วยครับทำไม ออกไหม เฮ้ย โอ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมมันแน่นอ่ะ หมุนไม่ออกครับ เดี๋ยวขอหมุนก่อนนะ ครับ ออกมาครึ่งหนึ่งแล้วหมุนยากมากเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมมันถึงยาก is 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 นี่ สาเหตุครับ หมุนยากเพราะตรงนี้เลย สายไฟนะครับ แล้วมันจะขาดไหมเนี่ย ขอเช็คก่อนนะ อันนี้มันหลุดมาเองนะครับ ถ้าที่ ถ้าที่ร้านดูนะ เดี๋ยวนะ อันนี้มันน่าจะเป็นเทปผ้า เดี๋ยวต้องหาอะไรมาปิดแทน อืม เทปผ้าหลุดนะครับ เดี๋ยวต้องหาอะไรมาปิด แป๊บนึง โอ้ ด้านในครับกาว เดี๋ยวนะ งานงอกหรือเปล่าเนี่ย กาวกาว มันถึงหมุนยากไง แต่ เดี๋ยวก็ดูก่อนถ้ามันใช้ได้ยังไงก็ไม่ส่งคืนนะครับ เดี๋ยวมาแกะ ไอ้นี้ออกไปก่อนนะครับ ที่มันหมุนเข้าออกยาก อาจจะเพราะมันร้อนไหมเราก็ไม่ได้เก็บในที่ร้อนนะ อืม อุ้ย อืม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  แต่เขามีสติกเกอร์มาก็น่าจะของแท้นะ มี serial number พร้อมนะครับ แต่ผมก็ใช้ อันนี้หลายอันแล้วนะ แต่เดี๋ยวมาฟังเสียงก่อน ถ้าเสียงโอเคก็ ปล่อยมันแล้วกัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับ มาทดสอบนะครับ โดย ใส่ถ่านนะครับ ใส่ถ่านแล้วก็ดัน ดันอันนี้ไปก่อน นะครับ แล้วก็เข้าใจว่าเดี๋ยวนะ บวกลบฝั่งไหน เรามาดูคู่มือครับ แต่ แต่ถ้าผมดูอย่างนี้นะ ก็คือแบบ น่าจะเป็นแบบเนี้ย ก็คือแบบเอาขั้วบวกไว้ข้างหลัง แต่เดี๋ยวดูคู่มือให้ช่วยที ไม่บอก บวกลบ บวกลบ power pack บวก เก่งภาษาอังกฤษซะด้วย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไม่มีรูปให้ดูเลย โอเค ไม่เป็นไร เรามาลองดูกันก็ได้ครับ เอาอย่างที่ผมเข้าใจแล้วกันนะ เอาอย่างนี้แล้วกัน เอาบวก เอาบวกไปทางสปริงแล้วกัน ได้ไหม เดี๋ยว น่าจะใช่ มันก็ใส่ยากเหมือนกันเนาะ น่าจะใช่ครับ ลองเปิดดูนะ อันนี้เปิดแล้ว มีไฟไหม ไฟไม่มีนะครับ ทีนี้เรามาลองกับกล้องกันนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับผมเปิด อันนี้ปิด อ่า เราก็มาลองไมค์นะครับ อันนี้ผมจะทดสอบนะครับ โดยการลูบฟองน้ำนะครับ ถ้าวิดีโอที่เพลย์นะครับ มีเสียงคอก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 ของฟองน้ำนะครับ ก็แสดงว่าตัวไมค์นี่ใช้ได้นะครับ เพราะว่าผมเปิดไว้ที่ ออนแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีเสียงมือลูบฟองน้ำดังๆเนี่ย ก็แสดงว่า เอ่อ เสียงไม่เข้าที่ไมค์นะครับ เดี๋ยวลองฟังกัน ครับ สำหรับภาคินนะครับ ก็ลองทดสอบดูแล้วนะครับ แต่ว่า เสียงมันไม่เข้าเลยครับ อาจจะเป็นเพราะ เอ่อ มันมีปัญหาในตัวก็คือมันอาจจะหลุด คิว ซี มาเฉพาะอันของภาคินอะไรเงี้ย แต่ว่าภาคินก็ยังเชื่อในโบย่าอยู่นะ เพราะว่า เอ่อ ภาคินก็ยังมีตัวอื่นนะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวทำคลิปหน้านะครับ อันนี้ภาคินก็ใช้ของ เอ่อ โบย่าอยู่เหมือนกันนะครับ เป็นตัวไร้สายนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว พอดี เอ่อ อยากลองไอ้ตัวมีสายดูนะครับ แต่ว่าทีนี้ ภาคินอาจจะต้องขอโทษพี่ เอ่อ ร้านค้าด้วยแหละ ภาคินอาจจะต้องส่งคืนนั่นแหละ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวสั่งกันใหม่ครับ สำหรับ เอ่อ เพื่อนๆนะครับ ก็ลองดูนะครับ สำหรับไอ้ไมค์ตัวนี้นะ จริงๆ ภาคินอยากทดสอบเสียงให้ดูนะ แต่ว่า มัน อาจจะ มาหลุดตอนที่ว่าไอ้ตัววัสดุอะครับ มันหลุดนะครับ วัสดุมันหลุดแล้วทีเนี้ย มันไม่รู้ว่าก็คือเหมือนกับมันไม่สมบูรณ์อะ แต่ว่าทีเนี้ย ก็คือมันอาจจะเป็นแบบตอนประกอบอะครับ มันอาจจะร้อนนะ อากาศมันร้อนเวลาแบบส่งมาอะไรเงี้ย ก็ ยังไงเดี๋ยวเก็บส่งคืนร้านก่อนละกัน แล้วก็ยังไงเพื่อนๆครับ ฝาก นะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับ กดไลค์ กดแชร์ด้วยถ้าเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ก็จะมา เอ่อ แนะนำตัวอื่นต่อ แล้วทีนี้ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยครับ ตอนแรกอ่ะ ภาคินอ่ะ เอ่อ วางแผนไว้ครับว่าจะไปชลบุรี แต่ว่าภาคินจำเป็นวันผิดครับ ภาคินไปสัปดาห์หน้านะ <laughs> ไปสัปดาห์หน้า ไป ไปเข้าใจว่า เป็นวันเสาร์นี้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เอ่อ เสาร์หน้านะครับ ไปชลบุรีแล้วภาคินเก็บบรรยากาศมาฝากนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย